ทานไก่กันค่ะ เลี้ยงแมวนะคะเพื่อนๆ ให้อาหารแมวค่ะ แมวที่เราเลี้ยงค่ะ ให้แมวด้วยคนกินด้วย นี่ค่ะ ให้เขากินให้อิ่มค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเราก็เหลือเยอะอยู่ เราก็กินไม่หมด ก็แบ่งให้น้องเขากินด้วยนะคะ แมวที่เราเลี้ยงอะค่ะ นี่จะอิ่มแล้วค่ะ ไปแล้วเหรอลูก ไปแล้วเหรอคะ ไปแล้ว คือเขากินนานแล้วล่ะค่ะ แล้วเรากินมั่ง แล้วก็อยู่ข้างล่างอีกตัวหนึ่งนะคะเพื่อนๆ อิ่มยังลูก ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย อร่อยอร่อย นี่คือแม่เขานะคะ นี่ดูหน้าตาเขาค่ะ เนี่ยหน้าตาเขา จะแมท แมทเอ้ย อ่ะ ให้เขาทานค่ะ ทานอิ่ม แล้วเขาจะไม่กวน ถ้าเขาหิวเขาก็จะกวนร้องขอเรากินอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เลยเลือกให้เขาไปก่อนเนาะ เราค่อยกินเพราะว่ามันมีเยอะอยู่ เยอะค่ะ อยู่ในนี้อีกถังหนึ่งนะคะ อยู่ในนี้อีกถังหนึ่งเนาะ ทำเลี้ยงเด็กๆ ลูกๆเขาทานไปแล้วค่ะ ก็ยังไม่หมด แต่เอาแป้งเขาไม่กินนะคะ เขาจะกินแต่เนื้อนะไก่อะ แมวอะค่ะ ถ้าเอาเราแป้งใส่เขาก็จะไม่กิน อิ่มไปหมดแล้วค่ะ เหลืออยู่แต่ตัวแม่เขานะคะ อ้าว กินเลยค่ะ เจ้าแม่กินเลย กินเลย กินให้อิ่มนะคะ กินให้อิ่มนะคะ อ่ะ ไม่ต้องมาขออีกนะ อิ่มแล้ว กินให้อิ่มเลย เรากินด้วย <laughs> ให้แมวด้วย คนกินด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ช่วยชมให้ค่ะ